ที่แขวนกระดาษทิชชู่จากไม้แขวนเสื้อทำง่ายมากเลยนะคะ แถมการดึงใช้งานก็สะดวกสบายง่ายมากเลยแบบนี้ค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยไปดูกันเลยนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้ไม้แขวนเสื้อ1อันแบบนี้เลยค่ะ วิธีการทำง่ายแสนง่ายเลยนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จับในลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วดัดตรงกลางขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ดัดตรงกลางให้โค้งๆแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็จะกางออกเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ เราก็ดัดให้ได้ในลักษณะนี้เลยค่ะ ให้เหมือนระฆังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดัดได้รูปทรงแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายไหมล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำกระดาษทิชชู่ของเราใส่เข้าไปได้เลย ตัวนี้เราจะไม่แกะแกนด้านในออกนะคะ สวมเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปแขวนในห้องน้ำห้องครัวหรือว่าจุดไหนที่เราต้องการใช้กระดาษทิชชู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อมจะยกตัวอย่างก็คือจะไปแขวนที่ผนังห้องครัวกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็แขวนเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนนี้นะคะ ถ้ากว้างเกินไปค่ะ เราก็บีบเข้ามาได้นะคะ นี่ค่ะ บีบแบบนี้เลย ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ เราก็ดึงแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทำง่ายอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ โดยการนำไม้แขวนเสื้อมาทำค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ และถ้าคุณผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะมาพร้อมกับไอเดียดีๆอะไรอีกนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ